มาดูยางแท่นเครื่องกันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นยางแท่นเครื่องของ Honda HONDA Accord นะคะ ปี แปดแปด ถึง แปดเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นข้างซ้าย เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดานะคะ ออโต้ธรรมดาเหมือนกัน เดี๋ยวนะคะ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวแกะให้ก่อนนะคะ แป๊บนึง โอเค อ่า number นะคะ number ที่เขาตีอยู่ที่ ตัวยางตัวนี้นะคะ ถ้า ไม่ลบเลือนไปหรือหายไปนี่ก็จะจะชัวร์ๆเลยนะคะ ห้าศูนย์แปดสองหนึ่งขีด เอส อี ศูนย์ขีดเก้าสามหนึ่งนะคะ number ที่ตีอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าไม่มีก็เนี่ยค่ะ ใช้วิธีวัดนะคะ สิบมิล รูในสิบมิล ขอบนอก เจ็ดสิบเอ็ดมิล เจ็ดสิบสองมิลนะคะ เจ็ดสิบสองมิลค่ะ ค่าความหนา ความหนาอยู่ที่ สามสิบแปดมิล หนาตรงนี้ หนาตรงอันนี้เป็นเหล็กนะคะ อันนี้ขายึดเหล็ก อยู่ที่ หกสิบ หกสิบห้า มิลนะคะ แล้วก็จากจุดนี้มานี่นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่มิลนะคะ จุดกึ่งกลางของรู ยี่สิบเอ็ด มิลโดยประมาณเนาะ